สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาพับจรวดกระดาษกันเด้อ คลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาพับจรวดกระดาษแบบร่อนนานกันนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือยับยุยี่นี่คือไปทดสอบมาแล้วเด้อว่าตัวแบบพับแบบขึ้นปีกขึ้นปีกลงอันไหนร่อนนานกว่ากันนะคะ ก็ลองพับดูนะคะ พับเล่นๆเพื่อเสริมสร้างทักษะการสังเกตและจดจำนะคะ เด็กน้อยหอยสังของครูแต่ละคนชอบหลายเด้อกระดาษพวกพับจรวดพับกระดาษนะคะ เราก็มี2วิธีคือแบบพับปีกขึ้นปีกลงเท่านั้นจ้ะ ไปชมกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ เด็กน้อยหอยสังของครูรายงานตัวด้วยนะคะ พิมจะสอนการพับร่อนเหรอ ร่อน ร่อนคือการที่มันอยู่บนอากาศนานนะคะ แต่ถ้าไกลก็คือพุ่งไปไกลกว่าร่อนนะคะ แบบแรกคือร่อน
ใช่ครับ เออพี่ตาย
พับครึ่ง พับครึ่ง คิมแน่ใจนะว่าเล็บ เฮ้ย
ครูก็บอกแต่ผมหัวเราะนะครู
มือเธอก็บวมเนาะ เธอไปเฮ็ดหยังเหงือตัวนั้น พับเข้า
เกิดเขาหลุด
อันนี้คือร่อนนะคะ มีร่อน แล้วร่อนมันจะมีหลายแบบไหม
หล่อนหลายแบบครับ
หลายแบบ และแบบ
หลายแบบอยู่
มัน
อันนี้คือแบบง่ายๆใช่ปะ
ครับ
แบบปีนก็มีครับครู
แบบปีน
นี่ได้ปีนแล้ว
แบบปิ้ง
ผมก็เคยครับ
อันนี้แบบอะไร
แบบปีนครับ
ใช่ไหม แบบง่าย
มั่ว มั่วเฮ็ดมั่วเลยฟอร์รารี่มั่วเลย
<laughs>
อู้ครับมีคนหนึ่งขับหล่อนอยู่ครู
ผู้ใด
ไอตา
หล่อนยังเฮงเลยไอ้ตาครับ
ตานะ
เป็นตามาครับไป
เออใจตา
อันนี้คืออะไรนี่
กระล่อนคือเอาครูครับ
กะล่อน เธอน่ะกะล่อนใช่ไหม <laughs>
ผมเห็นหัวหนูด้วยครับครู
เอ้าคู่แห่บสอนจีมูสุภากันมา
บอด
อิสระแล้วมั้ย
แมงวด
พี่เอกไปไหน
สบายสบายอีก
เอาใหม่ว่าทำมาแทกแค่ไหนอ๋อ มาแทกเพื่อให้พับ เพื่อให้
ไม่ได้หรอกตัว ว่าเขาเหมือนผมครับ
เออ
เออไม่ได้หรอกครับ
เธอพับจรวดอหย่าง
มาผมพาไปเบิ่งอันดับหนึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน
แม่กระดาษอยู่ไหน
นี่เอากับน้องเพอร์เฟกต์เพอร์เฟกต์ไปเอามาใหม่ไปลูกไป
ฟาราลีด้วยครู
เออเฟอร์รี่
เอาพี่
เอาพี่ตารู้ที่ไปเอาอยู่บอก อันนี้คือหยัง
นั่นตา
ปีครับ
ถ้าต้องเห็นมันโค้งหรือเปล่า
เดี๋ยวดินสอไหมเนี่ย ดินสอ
ลิงสอยอยู่ไหน
ดินสอดินสอเธอก็ได้ตัว
เอาไก่หรือว่าเอาร่อนครับ
ร่อน ไม่ร่อน
จัดไป
เอาไก่ของเธอเอาไก่นี่ได้ร่อนแล้ว
ไหวบ่ผมเอาไก่มาเป็นพอมาตลอด
เอาบ่มันคือกันบ่เนี่ยพับคือกันกับพิมพ์บ่กัน
ไก่คือกัน แต่ว่าไข่ร่อนกว่ากันแบบแค่นั้นแหละ
อ๋อ
แต่ไก่ผมผัดเป็นกว่า
ของผมหล่อน ไก่ผมพับบ่เป็นมีแต่ร่อน
หล่อมากเลย ทรงผมแบบ
แบบโคตรจ้าบ
อ่ะถือกันเราบอกไม่ยิง สู้ถือกันเราบอก เห็นสู้กัดกันอยู่ไหม
พวกนี้เขาบ่ทันละดีกัน
อาย <laughs> อย่ากัดกันเขากล่องคู่นะ แห้งบอกแห้งเฮ็ดอีกแล้วกะล่อนพวกนี้มันชอบกะล่อน เดี๋ยวเฟอร์รารี่จะพับไก่ให้ดู
บ่เลยรีบ
ครูโหลดซื้อแต่ผมหลาย
<laughs> ซื้อบักยางมวนแหม่
ฟันเลีย
โทรศัพท์คู่อีกแล้วบอก อ่ะเสร็จยัง อันนี้คือร่อนไกลใช่ไหม
หล่นโดน
นั่นนี่
อ่ะร่อนนานยังไม่ร่อนเลยอ่ะ
นาน
ร่อนนาน พวกเธอพับร่อนนานเป็นไหมนี่
นี่แหละหล่นโดน
ลอนดอน
ร่อนดุน
ลอนดอน
ร่อนไกล
หล่นไกลว่าเป็น
โอ้ยลอนไกลผมเป็นอยู่ครูแต่มันต้องพับคนละปีก
เอาคือกันบ่
คือกันแต่ว่าอันนี้มันหล่อนโดนครับ
อันนี้ก็คือร่อนนานร่อนโดนคนหนึ่งทำเป็นแบบนี้ค่ะแบบโค้ง
แม่นครับ มันคือกันเลยจริง
แบบโค้ง
กูมือสั่น มือสั่น
<laughs> ตาต้ามาตาต้า
เดี๋ยวครับ
เสร็จยัง
ตา เฉยเหรอครู
ลีลาเถอะเนาะลีลาเถอะเนาะ
อาครู
มา
ห่างๆครับ
เอาคือกันบ่
คือกัน
บ่คือ แบบอันนี้อ้วนอันนั้นยาวกว่า
เออบ่คือกันมองนี่นี่เห็นบ่ เอาบ่คือกันมองไหนเอา
กูกับมือสั่นดึก
นี่
บ่คือกันมองนี่โอเค
นี่
สามารถเดี๋ยวแต่เขาสิตีปีกไปทางหลังคือทางหน้าเป็นบ่สรุปว่า
เดี๋ยวเตะแล้ว
สรุปว่าตัวนี้ตีปีกข้างล่างโอ้ย อันนี้ตีคือตีปีกข้างล่างอันนี้คือตีปีกข้าง
บน
เทิงนะคะข้างบนนั่นเองจ้าอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปลงก่อนนะ โอเคลองร่อนไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเตะแล้วครู
เจอตัวครู
อ่ะมา สองเครื่องเลยพร้อมกัน
เจออยู่ไหนล่ะครู
1 2 3เออไปอยู่เออร่อนนานนะร่อนนาน
ครูบอกว่าหามลงมา บื้อ ยิบมาก่อนนี่มึงยังโดน
อ่ะร่อนอีกรอบมาจะได้ปิดกล้อง
แมง บ้าน
โอ้ยอุ้ยเจ็บถูก
เอา
สู้กับผ้ากันหล่อนใส่แต่ใหม่เนาะ
มันต่ำไหม
คือมันจะร่อนไปเรื่อยๆร่อนไม่มีทิศมีทางใช่ไหมถ้ามันร่อน
ไปกลางสนามเลยให้มันบิน เปิด